ลิเวอร์พูล
ม
ใช่
ลิเวอร์พูลต่ออะไรวะ
ต่อปอ
เนี่ยลองเชลซีมา
ใครแอบกินอะไรผมกินแอบผมแอบกินซีเรียลกับนมครับผมล็อกเครื่อง อยู่ขวาล่าง เออ
เฮ้ย
แม่ง combo โคตรดีเลยเนี่ยแม่สี่แถวกับไอเนี่ย กระท่อมเนี่ย โล ล็อกโซนกระท่อมนี่หว่า
คอน เฮ้ย เสียงอะไรวะ
เสียงผมหรือเปล่า
มาแล้วมาแล้ว เอ่อแท็ปเปอร์เข้าบ้านใหญ่
ปั่นแมสเอลทีครับผม
แรปเปอร์ แรปเปอร์ เนี่ยพี่เดี๋ยวดูนะเขาเล่นยังไงแรปเปอร์
อยู่ขวาบน
ทำลายตะขอก่อนหนึ่ง
เขาลงเขาลงขวาล่างไปเขาเข้ากระท่อม
เห็นละ ฟังแถบด้วย
ใช่ ไม่ มันมาตามเสียงตะขอที่นะ จัดไป
จัดไปใครแอบกินอะไร
โอ้ยฟันไม่โดน ฟันไม่โดน
โดนโดนแล้วล่ะ ปั่นกับผมได้
เปไม้
พี่พี่มาวางแถบตรงไหนอะ
นะแมสเอลทีอยู่อยู่
เปไม้ไปหนึ่ง เปไม้ไปหนึ่ง
ปั่นอยู่บนบนขวา
ไม้บ้านเล็กไปแล้ว
ครับผมมีจะหงนไหมนะ
เออเขาไม่ได้ข้ามหน้าต่าง รอแป๊บ
โอเค
อุ้ยใครทักมาวะ
ไม้ไปสองแผ่นแล้ว
ยิงอะไร
แต่ว่าสตันทั้งสองแผ่นนะจ๊ะ
นะเอาเอาอันนี้สตันมา
เอาว่ะ
ไม่ใช่
นะไม่
สตันร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เขาใส่ไอ้นั่นตันเหรอ
เปล่าเปล่า เปล่าเปล่าไม่ได้กันนะจ๊ะ
โทเทมขาวโทเทมหมูแก้ไปสองมาแล้วครับ
เขาไปไปเครื่องติดนะเขาไปเครื่องติดนะระวังระวัง
ไม่ได้เปิดติดไล่ผมครับ
เอ้ยไปไปเครื่องปั่นอ่ะเออ
โอ้ยแม่งหลอกไฟผม เข้าไปใหญ่ได้ปะเข้าละไม่ทันละ ทะลุบ้านใหญ่ไปแล้วครับผม ซ้ำเครื่องให้ผมหน่อยทิ้ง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 
โอ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยมันอยู่ทางนี้
นะไม่ได้ลากมาไปไหนอ่ะ
เอาผมไม่รู้ได้ยินเสียง เออเราก็
<laughs> ไล่ลุงทักษิณไล่ลุงทักษิณ
น้า panic ว่ะ
ต้องระวังตัวไว้ก่อนดิเออ
น้า panic ว่ะ
เอาแต่ว่าไอ้โปรลีกเขาเล่นกันอย่างนี้นะ คือเสียงมาเขาเขาไม่ใช่
อ่าลากใส่เพื่อน อ๋อไม่ใช่
ลาสกีวิ่งไปแล้ว
เขาเสียง เสียงมาเขาก็ต้องไอ้นั่นก่อนถอนตัวจากนี้ก่อน
หิวแสงหิวแสง หิวแสงไม่ลากใส่หรอกนะ
บัลลัด บัลลัดมันฟุบ
อยู่กลาง
เฮ้ยไปไม่โดน
อยู่กลางซ้ายเด้อ
ก็ต้องระวังตัวแต่เนิ่นๆหัวใจเต้นปุ๊บก็ต้องสะดุ้งเหมือนเหมือนแมว
นะฮิวก่อน
มามามา
เหมือนมาเลย
เนี่ยเนี่ยเสียงมาเนี่ยเรา
โอ้เขาเขาลากมาเขาลากมา
มันมา
ต้องสะดุ้งแล้วเนี่ย
เขาลากมา
มันมา
นะติดเลยนะติดเลย
<laughs> ถ้าไม่สะดุ้งเราก็แย่แล้ว โอ้แลกเจ็บเจ็บแลกแลกกันไปแลกแลกกันไป
อ่า เฮ้ย
อะไรนะ
งั้น
อะไร
เครื่องฝั่งซ้ายติดหมดเลยอ่ะ ที่ไม่ละ อ๋อมีเครื่องหนึ่งอยู่ข้างหลังกูนี่หว่า เออปั่นฝั่งขวากับบ้านใหญ่แล้วแหละ
ผมแก้โทเทมขาวไปสองอันนะ
ครับผม
แก้ไปอีกอันหนึ่ง
มาเว้ยมาเว้ยมาเว้ยระวัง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 
เออ เอ้ยเอ้ยตามผมแล้วตามผมแล้ว
ระวัง ตามป๊อไปแล้วตามป๊อไปแล้ว เครื่องตะกี้ติดอย่างนะเดี๋ยวติดแล้วใช่ไหม
รู้มาว่า เก้าจุดเก้า Shopee ลดเยอะสุดในรอบปี
โอ้โห
เฮ้ย
มันกระทืบ
โดนเฉย
ใช่เหรอ
กระทืบแรงว่ะ
โทเทมขาวอีกอันหนึ่งเป็นสาม
โอ้ย
เฮ้ยอะไรของปอเนี่ย โอ้โหเขาอุตส่าห์จะแบบไม่ล้มกันสักเฟส
เอ้ยพี่เดียวทำไมพี่พูดอย่างเงี้ย
<laughs> อีไก่เขาเขาอามกันได้เล่นไหมอีนี่จริงเขาหมดจริงจังแยะ
พี่โป๊สาจูให้โอ้โห เอาละ <laughs>
เข้าไปแถบ
แปลว่าเขาเขาวางโซนนั้นแน่เลยอะ
กำลังเข้าไปบ้านใหญ่ครับ
เขาวางอยู่ตรงไหนนี่ตะกี้นี่
วางอยู่ไอ้ซากผุพังอ่ะตรงข้ามมา
แมนเอลทีผมไปแน่เลยว่ะโอ้โหแมนเอลทีที่ผมปั่นไว้อะ ไปหมดแล้วมั้งว่า
เฮ้ยมึงวังอื้อหือแม่งเลย
อย่าวิ่งเข้าตรงกลางนะครับแถบนะข้างหน้าเลย
กลับมาแล้ว
เอ้ยยังว่ะยังว่ะยังว่ะ กลับนะกลับนะ
กลับมาก็ใช้แทงหลังไป
กลับนะกลับกลับเป็นเป็ดเลยกลับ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 
อ๋อฮะ
วิ่งไปเล่นวิ่งวิ่งไปเล่นโซนซ้ายนู่นไปเดี๋ยวโซนขวาจะปั่นมามาเดี๋ยวบล็อกให้อีกทีนึง วิ่งผ่านวิ่งผ่านแมนเอลทีไป
บ้านใหญ่นะ
เออเออเออ ปั่นเลย แมทแมทสี่แถวเล่นได้ขวามีไม้
มีไม้ไหมครับ
ขวานี่ก็มี ขวานี่ก็มี
เดี๋ยวนะรอ
ขวาเนี่ยเออ
ประคองถอนเสาให้มี เปิดถอนเสามา
งั้นรอเราประคองกันสองคนเลยเดี๋ยวปันให้
เอาพี่เดียวละ
เออเออเออให้พี่บังคับให้เขาไล่วิ่งอ่ะ
เฮ้ยทำไมพี่พูดดูดีจังอะ
เฮ้ยโอ้ขอบคุณครับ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 
ไอ้ป๊ออยู่ไหนป๊อ
ครับฮิวอยู่
ไอ้ฮิวอยู่ตรงไหนไม่ใช่ว่าทำอะไรอยู่
บ้านใหญ่นะหิวได้
บ้านใหญ่ครับ
โอเค
หิวแสงครับผมหิวแสง
โอเคครับเดี๋ยวผมกำลัง กำลังเข้าไปบ้านใหญ่ครับ
หิวแสงครับผมหิวแสง
ขึ้นมาขึ้นมาบ้านใหญ่ขึ้นมาข้างบนขึ้นมาข้างบน
เอาเปาะโอ้โหไม่รู้ วิ่งผ่านบ้านใหญ่ใช่ไหมเขาเห็นหมดแล้วมั้ง
นะหน้านี้ไปนะมันมา
ขึ้นมาเขาไม่ขึ้นขึ้นนี่ขึ้นนี่ยุ่งแล้วขึ้น
อยู่สวนนุกอยู่สวนนุก อยู่สวน
ตาตามตามตามผมตามผม
สวนหนุกตรงไหนสวนหนุกตรงไหน
ลึกเลยครับลึกเลยลึกเลย สวนนุกเป็นกลางเป็นเป็นกลางเป็นกลาง
ลึกเลยทำอะไร
โอ้ย
เป็นกลางซ้ายอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยนะนะนะนี่ นะนี่นี่นี่ นะเห็นเครื่องไหมเนี่ยเนี่ยนี่นี่นี่
อ่าโอเค
หิวก่อนก็ได้มา
ไปส่องข้างหลังมา
โอ้โอ้มันลากไปไหนของมันนะ
อ้าวโดนอุ้มอีกแล้ว
เครื่องต้องเสร็จแล้วแหละ จริง
ไปหาลุงแล้วครับไปหาลุงแล้ว
เอ้าไอ้เหี้ยมึงรู้ด้วยเหรอ ไอ้กูอยู่นี่เว้ย
ขอบคุณพูดอะไรคิดต่างๆนะน้องบัตคุงนะครับผม
ใครนะหานั่งนะ
โอ้ยกดผิด
บอลนะ
แล้วผมช่วยเองนะ
ที่อย่าง
เอานะช่วยเหรอโอเค
ไปเลยไปคุ้มเด็ไปคุ้มด้วยกันนั่นแหละ เผื่อเผื่อมันมาซ้ำเราต้อง
โอเค
บล็อกนะ
ได้ได้ได้
มันวางแถบแถบข้างบนด้วยเห็นป่ะ
ไป เรียนครับผม
มันมองอยู่มันมองอยู่
ไปไม่ได้ครับทำงาน
มีมีโบโลป่ะมีโบโลป่ะ
ผมมีผมมี
อ๋อ
บอลโลกในใจ <laughs>
ไม่ได้ไม่ทันนะ
กลับมาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้ว
ไปเข้าไปในสวนเข้าไปในสวนนี่เร็ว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  เออไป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 
มันทิ้งนี่มันทิ้งนี่มามามา
อ้าวหยุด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  แล้วไปปั่นสามต่อเลยข้างใน
โนวันหรือเปล่า
นั่นน่ะดิ
ไปปั่นเลยเดี๋ยวผมหาโทเทม
ปั่นก็เก้าเก้าก็ได้ปั่นเก้าเก้าก็ได้
ไอ้ที่หาย ไอ้ยังมี
ใครใครใครแค่โทเทมไปกี่อันเท่าไหร่นะ
ผมแค่ไปสองครับ
ผมแค่ไปหนึ่ง
มันตามตามลุงมาเว้ย
อ้าวปวดกู ลาลา
เหลืออันเดียวนะโทเทมเหลืออันเดียวนะเดี๋ยวผมวิ่งหาให้
เหมือนเหมือนมาหาเรา
นะ มันก็พุ่งเลยอ่ะ
เฮ้ยมันไปหาป๊อเว้ยป๊อเว้ย
เฮ้ย
มาฮิวให้เฮ้ยลุงทักษิณ
ไป save ป๊อหน่อยเว้ย
มามันเดี๋ยวดูแล้วเนี่ย
ลุงศิลป์อยู่ดิ ลุงศิลป์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้าตามน้าตามไป save
เอ้าโทษครับโทษโทษโทษ
เออขอบใจมากป๊อขอบใจมาก ขอบใจมากเลย
โทษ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 
หน้าแหกเลย <laughs> กูจ่าจะบล็อกให้
อืมอืม
อยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนเนี่ยเราวิ่งบล็อกก็สองคน
เข้าบ้านใหญ่ครับ
เดี๋ยวเข้าบ้านใหญ่
มาเข้ามาเข้ามา มีกันสองคนเลยบ้านใหญ่ เอา
อืม
อยู่ไหนแล้ววะเนี่ย
ลุงทักษิณรับอีกที ลุงศิลป์รับอะบล็อกให้อยู่ปะเนี่ย
กำลังบล็อกแล้วมีไหนอะ
อยู่ไหนวะเนี่ย อ๋อเว้ย
ล้มแล้วเนี่ย
เฮ้ยถอนเสาถอนเสาถอนเสาเสาไหนใกล้เสาไหนใกล้
โอ้ยไม่ไปทางนู้นดิไปทางนู้นเขาวิ่งไปทางนู้น
ตามผมมันตามผม
เออมันไล่สูตร ชิบหายละบล็อกเลยบล็อกเลย เออ บล็อกล้มไปเลยบล็อกล้มไปเลยบล็อกล้มได้บล็อกล้มได้ มานะมา
ไม่น้าจะไปถอนเสา
ไล่สุดจริงว่ะ
แล้วมันมัน
ฮิวก่อนฮิวก่อน
ตามมาตามมาให้ฮิวฮิวฮิว
ไปว่ะ
จะ save จะปองนะเอ้ยลุงลุงมาทางซ้ายนี่ มาฮิวทางซ้ายนี่ กลับหลังมา
เกาหลังมาแม่เอาที
เอออย่างนี้มา
เปเลยนะเปนะ
ครับผม
โอ
อ้าวเฮียเจ๋ง้เลย
นี่ไงเฟย์
จบแล้ว
ที่ทำมา
ถอนไม่ทัน
ที่ทำมา
<laughs>
เหลือเครื่องเดียวอ่ะ
เหยียบแถบอ่ะ
อืม
ที่ทำมาคืออวสาน
ไม่เป็นไรมันมองไม่เห็น
ไปปั่นตรงสวนสนุกคนบ้านเล็กคนอะ
นะ
โทเทมเหลืออันเดียวนะบอกแล้ว
แตกแล้วฮะ
ได้แค่นั้นจริง
ตัวนี้ขนาดมันไม่ค่อยวางด้วยนะแถบอะ
โทเทมใคร
ไม่มีเวลาวาง
โทเทมใครถอนไปเท่าไหร่มั้งเนี่ย
บล็อกสองไปสอง
ผมถอนไปสอง
ผมถอนไปสาม
ถอนหนึ่ง
อ่างั้นก็ไม่มีอะเด็
อ๋อเอ้ยมันก็เกินดิ <laughs> ตอนนี้มันก็เกินดิ
ไม่เป็นไรแล้วเกินดีกว่าขาด แจ้งเกินดีกว่าแจ้งขาดไม่เป็นไร
โทเทมมีห้าอันนะ
แจ้งเกินแล้วมีโนวันนะ
แจ้งเกินแสดงว่าไม่มีโนวันแล้วถ้าแจ้งแจ้งขาดหรือแจ้ง
ปั่นตรงสวนสนุกใช่ไหม
แจ้งพอดีอะอาจจะมีโนวัน
ก็รู้ว่าผมจะหลอกว่ะ
หน้าปั่นอยู่ไหน
นะปั่นอยู่สวนสนุกสวนสนุกสวนสนุก
โอ้ยแม่งโดนเฮียโอ้โห
โอ้ยโดน
ประตูอยู่ขวาสวนสนุกด้วย
เฮ้ยพ่ออยู่ตรงนี้ด้วย
ตามผมอยู่นะ
ได้ใช่ไหม
รอประตูเลยครับรอประตูเลย ประตูไหนก็ได้
เล่นเล่นผมเล่นให้อยู่ไหมเอลที จูให้จนกว่าจะเปิดเลย ผมจูให้กว่าจะเปิดจนกว่าจะเปิดเสร็จแล้วก็มาบอกผมด้วยเด้อ
ประตูสวนสนุกกำลังเปิด
งงอะดิงงอะดิงงอะดิเจอกูก็ไปงงอะดิ เสร็จปะเนี่ยบอกให้หน่อย
อยู่ไหนอะบอก
ผมวิ่งไปสวนสนุกผมวิ่งไปสวนสนุก
มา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 
แสบตา
เปิดเลยครับเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยมาแล้ว
หลุดหลุดมันหลุด
นี่เขาเรียกว่าจำไว้จำไว้นี่วิธีการเล่นน่ะ
ทำไมฮิวไม่ได้อะ
ผมอ๋อผมขอโทษครับปุ่มชิปผมค้างครับผม
โอ้
<laughs>
เอ้า
เอา
เอา เอามีงาน
เอาอะไรวะยังแถบมืดอีกด้วย
ไม่มีงานมีงาน
หางานอีกแล้วหางานหา
มีงานมีงานมีงาน
เฮ้ย
งาน
มีงาน
ลบตรงไม้นะเนี่ย
ทำไงได้อะเจ็บอยู่ฮิวอยู่
เออมีลูกเองนะ รอรอเฮ้ยไม้ไม้
มีคนเทสโนวันได้ปะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 ถอนเสาก่อน รอหน่อยรอหน่อยจะถอนเสา โอ้ไม่ทันอ่ะมาดึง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 
โอ้นะผมขอโทษ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เชี่ยแล้ว ผมมีลูกเอง ชี้ไปก่อนชี้ก่อนชี้ก่อน โอ้ยหิวแสงกู สวย
ลุงเอาไงไม่เห็นลุงป่ะ
เขาเขาเขาอยู่ปากประตูเขาอยู่ปากประตูเขาอยู่ปากประตู
มามาช่วยได้ช่วยได้ช่วยได้ ช่วยโอ้ยมีการประตู
เฮียแล้
ช่วยช่วยช่วยก่อนมีแทงหลังอยู่มีแทงหลังอยู่
ว
<laughs> ไปหาอีกประตูหนึ่ง
นะฮิวกัน
เฮ้ยยิวทำไมล่ะไปเปิดประตูก่อนเดี๋ยวเปิดประตูไม่ได้
เอาเหรอ
มีตายยากเอาไว้ออกประตูเดี๋ยวเปิดประตูก่อน
ไม่เขาแขวนไปเลยว่าจะได้ไปช่วยอีกทีนึงอ่ะมันเฟสสองได้มีแทงหลังอ่ะ
แขวนหมายถึงอะไรให้แขวนไปเลย
ไม่เออ
แม่งมีการ
คืออะไร
ให้แขวนไปเลยไม่น่าไม่น่าแทงหลังไงไม่น่าแค่แทงหลังไง
ประตูอีกไอ้สัตว์เลย แทงหลังไปแล้วด้วย
เออไม่น่าแทงหลังไงเมื่อกี้
อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอรออีกแป๊บนึงรออีกแป๊บนึง
โอ้โหนี่มันดีมทีม
โอ้ยืนจูบด้วย
มาฮิวกันนะถ้างั้นอ่ะ
มามาเด็
เออมาวางแถบตรงหน้านะระวัง
เอาวะ
อุ้ยวางแถบสามทิศทางด้วย
ตามทิศทาง
เพลง
อี
เลยเหรอ
เกมโคตรดัง
อุ้ยแถบเยอะว่ะ
เซอร์เซอร์ เซอร์ราวสามทิศทางเลยเหรอ
มัน เซอร์ราวเลยเหรอเข้าหลังได้ไหม
สามสามทิศทางเลย
เชี่ยละ
ออกไปเลยออกไปเลยไม่ต้องช่วยฮะออกเลย
เอาไงนะ
ฮะ
เอาไง
เอาวางแถบสามทิศทาง
เขา
เราก็ไปออกประตูนู้นไง
เออ
เฮ้ยพี่เดียว
มาดิครับอยากมาก็มาดิ
เออ
อะไร
เราก็ไปออกประตู
พี่เดียวจะทิ้งเพื่อนได้เหรอ
ไกด์ ไกด์อะไรพี่ถามนะว่าเอายังไงพี่ไม่ได้บอกว่าออกเลยไหมโอ้โห
เฮ้ย
ขึ้นเว้ย
เฮ้ย
เร็วๆต้อง
ขึ้นเว้ย
fake news อ่ะ
ยัดนะต้องยัด
fake news อ่ะ <laughs> เข้าข้างหลังน่าจะได้อยู่นะ
เข้าข้างหลังเหรอ
เออตรงหน้าซ้ายขวามีมีแถบนะ
แล้วต้องเข้าตรงกลางได้ไหม
หลังหลังหลังไม่มีอ่ะ
อ่ะส่องไฟ
เร็ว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 
บอสบอสบอส
เร็วเร็วเร็ว
บอส
เอ้ยมัน
เอ้ ยเอ้ยประตูอยู่ไหน
ไม่ทันแล้ว
โอ้ผมดึงไม่ได้ น้าอยู่ไหนเนี่ยน้าเจ็บใช่
ไม่ทันแล้ว
ไปไปไปออกคนน้าออกประตูไกลไป
ไหม
เอ้ยทันบอกวะ ไม่ทันว่ะ
ไม่ทันหรอวะ
ไม่ทันว่ะ
<laughs>
ไม่ทันน่ะ
ชิบหายแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตายยาก โอ้โห
กระซวกพอดีเลยใช่ไหม
ขนาดตายยากไอ้นี่ยังมาทิ่มเลย
งานโดนเสียบ
นะโดนเสียบ
เฮ้
เมื่อกี้ผมรอวิ่ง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 บล็อกให้น้าทีหนึ่งแล้วน่ะน้าน่าจะวิ่งมาใช่
ย เหรอ
น้าวิ่งกลับหลังเฉยเลยอ่ะ
กลับหลังก็มันมาดักหน้าไง
โอ้โหหมีขาวเจ้าสิงโตว่ะ
ไอ้เหี้ย
ผู้คุมโลหิตโนวัน เออเซต
แกนโนวันหมดเหรอ
เออ
เซตนี้น่าเล่นอยู่นะ
สุดยอด
เซตนี้
เห็นประตูทางออกเมื่อกี้แม่งขั้นประตู
ไม่เซตเซตเมื่อกี้ก็น่าเล่นอยู่อ่ะ
โอ้โหได้ฮิวอีก
หิวแสงรอดคนเดียวเลยกู